รวยแค่ไหนถามใจเธอดูค่ะ เมื่อเวลาผ่านไปฟาร์มเนื้อของเราค่ะ มาเลย นี่กล่องอยู่ตรงนี้ค่ะอาจือ หนัง 1,500 ชิ้นค่ะ เนื้อรวมๆกันประมาณเท่าไหร่นี่500 1,000 1,500 ค่ะ เกือบ 2,000 ชิ้นน่ะ เนื้อ 2,000 ชิ้นค่ะ โอ้ สุดยอดไปเลยตรงนี้ค่ะ เป็นอะไรที่แบบสุดยอดมาก ต้องบอกเลยว่าดีงามค่ะ ดีงามมาก ตอนแรกใช่ไหมเราเอาเป็นเนื้อดิบค่ะ จากนั้นมิวใส่ตัวอัปเกรดใส่ไฟลงไปค่ะ กลายเป็นเนื้อย่างมันดีมาก ข้าวไม่ขาดแน่นอนค่ะ เรียงไอเทมให้สวยงามให้เรียบร้อยค่ะ เนี่ยเรียงไอเทมทีไรค้างทุกที เนื้อค่ะ เนื้อย่างใช่หนังก็มีขนไก่ก็มี นี่คือของที่เราสามารถใช้ได้ มิวเอาเนื้อมาไว้กินแล้วค่ะ โอ้โห บอกเลยว่าฟาร์มเนื้อมันดีค่ะ อาหารก็ดี ของก็ใช้ได้ อัปเกรดระยะการทำงานของพัดลมค่ะ เขาบอกว่าสูงสุดคือ3สูงสุดคือ3เอามาปึ๊บปึ๊บปึ๊บมีขนไก่แล้วนี่ใช่ไหมทำอะไรก็ได้ค่ะ โอ้โห อย่างดี เราจะเปลี่ยนระบบใหม่ค่ะ ของฟาร์มเนื้อของเรา ใช่ คือในตอนแรกอะ ฟาร์มเนื้อเราจะใช้พัดลมตั้ง7ตัวใช่ไหมคะ ตอนนี้มิวจะเปลี่ยนระบบใหม่ค่ะ อันนี้คือฝนตกใช่ไหมเนี่ย บรรยากาศแบบนี้น่าจะใช่ค่ะ เราจะเปลี่ยนรูปแบบใหม่ เราจะใช้พัดลมแค่น้อยที่สุดค่ะ เท่าที่จะน้อยได้ เพราะมิวมีตัวอัปเกรดแล้ว โอเค มิวดูก่อน อัปเกรด3ค่ะ ระยะการทำงานปึ๊บ3เป็นไงคะ3เป็นไง เป๊ะค่ะ เป๊ะ เครื่องเดียวค่ะ เครื่องเดียวก็พอแล้ว ก็คือแค่เครื่องนี้ค่ะ โอ้โห ระยะการทำงานคุมเลยอะ สุดยอดมากค่ะ แล้วจากนั้นพัดลมตรงนี้ใช่ไหมคะ ตอนแรกเราใช้2ตัวใช่ไหม เฮ้ย มิวจะเปลี่ยนใหม่ มิวจะใช้แค่ตัวเดียวค่ะ แล้วใส่อัปเกรดไปแค่1 ตัว area no เอ้ย เอ้ย โอ้ย phantom เอ้ย phantom น่ารักมาก เรามีธนูนาย โอ้โห phantom ยังมี buff ค่ะ phantom ยังมี buff ตายละ phantom ใส่ตัวอัปเกรดค่ะ เพิ่มระยะการทำงานค่ะ แน่นอนว่าตัวเดียวพอ เพราะว่าเราขาดแค่ช่องเดียวใช่ไหมแค่นี้ค่ะ เรียบร้อย เป็นไงนาย ใช่ ยอดเยี่ยมค่ะ พัดลมพร้อมที่จะพัดละ เอ้ย เดี๋ยวนะ มันไม่ใช่เครื่องนี้หรือเปล่า เครื่องไหน เครื่องนี้ โอเค เครื่องนี้ถูกต้องค่ะ นั่นไงพัดไปแล้ว ใช่ ยอดเยี่ยมเลยใช่ไหม ถูกต้องเลยค่ะ ทีนี้หมิวก็สามารถรื้อพัดลมออกค่ะ ตอนแรกใช้ตั้งหลายตัว เดี๋ยวนี้ใช้ตัวเดียวพอ บางทีมีหญ้า มีหญ้าเอาหญ้าออกค่ะ ปึ๊บ นั่นไง เรารู้สึกบางทีมีหญ้าเขาเกิดน้อยใช่ไหมพอเราเอาหญ้าออกนี่ก็ใช้ได้เลยค่ะ คนคะตอนนี้หมิววาร์ปลงมาอยู่เหมืองใต้ดินค่ะเมืองใต้ดินตรงนี้เป็นอะไรที่เราใช้ในการฟาร์มทรัพยากรค่ะเราฟาร์มไปเยอะมากเราก็เลยมีแร่เยอะแต่สิ่งหนึ่งที่หมิวต้องการคือเหล็กค่ะแต่ต้องบอกว่าการฟาร์มเหล็กใน mod นี้ไม่ง่ายเลยเพราะว่าเราสามารถทำให้เหล็ก1ก้อนค่ะกลายเป็นเหล็ก5ก้อนได้ซึ่งมันเป็นแบบ อะไรที่ดีมาก <laughs> ตัวคูณด้วยการบดนั่นเองแต่ตอนนี้เราต้องการเหล็กค่ะแล้วเหล็กจะอยู่วายที่สูงหน่อยก็เลยต้องขึ้นมาเราจะเอา waystone มาตั้ง ใช่แถวนี้หรือเปล่านะ ไม่เราต้องขึ้นไปอีกค่ะ มีโพรงที่หมิวขุดหาเหล็กอยู่ นี่ตรงนี้แหละค่ะ พื้นที่แห่งนี้ ปึ๊บจึ๊บ ดูสิคะโอ้โห เราขุดหาเหล็กกันที่ตรงนี้ค่ะใช่นั่นเอง ตั้งเลย ที่ฟาร์มเหล็ก <laughs> ต้องมาขุดหาเหล็กกันนะใช่แล้ว นี่เลยค่ะเห็นไหมเราก็ขุดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆในนี้ค่ะ โอ้โหนี่ไงเหล็กโอ้ <laughs> แร่ทั้งหมดน่ะขุดด้วย fortune ไปเลยแต่แร่อย่างอื่นขอ silk touch นะคะ แต่แร่เหล็กอะขอ silk touch นะ เอามาเป็นก้อนเลยค่ะ ถ้าเอามาเป็นก้อนอะเขาจะดีกว่าเดิมเยอะมาก ใดๆก็ตามฮ่าฮ่าเรามี night vision โดบค่ะโดบ โดบให้ชีวิตสว่าง แล้วก็ไถ อุ้ย นี่เหล็กไง ใช่นี่ก็ทองค่ะ ดีใช่ไหมล่ะดีดีทองหรือเปล่านั่นน่ะ โอ้โหนี่ก็เหล็กค่ะ นี่แหละเรามาหาคือเรามาหาเหล็กใช่เลย ส่วนอย่างอื่นก็แบบเยอะอยู่แล้ว โอ้โหลาพิษลาซูรีค่ะคือแร่ในเนี้ยเยอะมาก เยอะสุดๆค่ะมันก็เลยกลายเป็นว่ากว่าเราจะหาเหล็กได้อะไม่ง่ายนะ เพราะว่าเขาจะเจนอะไรมาไม่รู้ลิกนงลิกไนท์แต่กลัวดีบุกค่ะ โอ้โหคือแบบ ชาตินี้คงจะได้เหล็กหรอก อันนี้ก็แร่ควอตค่ะควอตสีดำ <laughs> คือแบบมันแร่มันเยอะค่ะแร่มันเยอะ เอาเลยไว้เรารวยเมื่อไหร่เราจะไม่มีปัญหาเรื่องเหล็กแน่นอนค่ะ แต่เหล็กกับทองตอนนี้ต้องขุดด้วย silk touch ก่อน ถามว่ามี night vision แล้วทำไมยังต้องปักท็อตคะโอ้โหมันจำเป็นค่ะมอนในนี้เขาโหดมากมิวไม่อยากจะโดนประเจอด้านหลัง ไม่อยากโดนแทงข้างหลัง เราไปไหนเราต้องปักทอส ถ้าหมิวได้เหล็กมาใช่ไหมตอนนี้หมิวได้เหล็กมาเท่าไหร่คะอันนี้ไม่นับนะ21เนี่ย50ใช่ไหม50ค่ะหมิวเอาไปบดค่ะที่เครื่องนี้เลย มันก็คือเครื่องที่เราใช้บดขนแกะนั่นแหละแต่เป็นเวอร์ชั่น auto ค่ะ และนี่คือเตาค่ะ generator ผลิตพลังงานด้วยถ่านค่ะ โอเคเรามีถ่านนี่เราเพิ่งขุดถ่านมาเยอะเลยโอเคใส่เข้าไปค่ะเปลี่ยนจากนี่เป็นนี่แล้วก็รอการบดค่ะ ระหว่างนี้เหล็กที่มิวได้มามิวเอาไปเผาก่อน ตอนนี้ค่ะบดไปได้ครึ่งทางแล้วมิวได้เหล็กมา2กองค่ะ จากไม่กี่ชิ้นยังเหลืออีกครึ่งหนึ่งนะนี่ถ้าบดค่ะจาก1เป็น4โอ้โห นี่ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่ จาก1เป็น4ค่ะ จาก1เป็น4 3มีโอกาสได้3แต่ก็มีโอกาสได้5ไม่ขึ้น5เหรอ3ค่ะ อีก10ก้อนสุดท้าย3ต่อ5สิลูก5เนี่ยจาก1เป็น5ค่ะ จากเหล็กไม่ถึงกองค่ะตอนนี้เรากำลังจะได้เหล็กมา3กอง มันสุดยอดมากใช่ยอดเลย เป็นไงจ๊ะเป็นไงเป็นไง บดไปลูกถือมอนอะไรนะ3ดาวค่ะ มอน3ดาวโหดๆเฮ้ยน้ำ ระวังเองค่ะ นี่แหละวางไปค่ะ เราจะขุด obsidian ตรงนี้นั่นเอง เราพร้อมที่จะ craft ไหมคะน่าจะพร้อมนะตัวดูดไอเทมของมิวชื่อว่า hopper ค่ะ search คำว่า hopper ได้เลยนี่ได้แล้วแล้วก็กล่องค่ะกล่องของบ้านเรานี่ อันนี้ค่ะคือกล่องระดับ obsidian <laughs> เยอะมากใช่ไหมใหญ่มากซึ่งเป็นอะไรที่ดีค่ะดีน่าใช้มากๆเลยมิวก็เลยจะ craft กล่องเพิ่มค่ะให้เป็นกล่องตัวนั้นนั่นเอง จัดไปด้วยความไวค่ะ นี่เลยค่ะกล่องเหล็ก2กล่อง กล่องทอง ใช่แล้วก็เปลี่ยนไปกล่องเพชรต้องบอกเลยว่าเพชรไม่ขาดเท่าไหร่ค่ะเพชรมีใช้อยู่มั้ง วางกล่องเลยไหมแน่นอนค่ะวางกล่องเลยรออะไรล่ะแล้วก็ตัวดูดไอเทมค่ะก็วางด้านไหนดีด้านนี้แหละวางเลยใช่ ทางขวาทิศ W ทิศ W ทิศ W ค่ะ นี่ไอเทม แค่นี้เลยค่ะพร้อมที่จะ activate แล้ว จึ๊บจึ๊บ เรียบร้อยค่ะ มาแล้วค่ะ มองไม่เห็นมองไม่เห็นมันมืดมากมี night vision เราก็จะมองเห็นค่ะแต่ตรงนี้ยังไม่ทำงาน ไหนล่ะไหนล่ะเฮ้ยเอามาเลยจ้า จับค่ะ โอ้โหชุดนายอย่าบอกนะว่าเป็น netherite ชุดนายนี่แบบมากกว่าเราอีกค่ะแต่ว่ามันเร็วไม่พอใช่ไหมเร็วไม่พอค่ะเร็วไม่พอเร็วไม่พอเราต้องใส่ตัวอัปเกรดเริ่มนี่ ของที่มิวเตรียมไว้สำหรับการอัปเกรดตรงนี้ค่ะ เฮ้อย่างแรกใส่ไปเลยอัปเกรด damage ค่ะ sharpness แค่ sharpness ก็ตายแล้วอัปเกรด damage sharpness ไม่พอต้องมีมากกว่านี้ damage ศักดิ์สิทธิ์ค่ะสมัยตีพวก undead mob แรงขึ้น <laughs> แค่โดนก็ตายจากนั้นติดไฟด้วยเพื่อตัด heal ค่ะการติดไฟ monster มันจะแบบ ไม่รีเลือดขึ้นใช่ไหม ในทุกเกมอันนี้แล้วก็บวก XP ให้ได้รับ XP เดี๋ยวนะอะไรเนี่ย XP Speed Modify อ๋อไม่ใช่เครื่องนี้ค่ะผิดเครื่อง ใช่แล้ว Looting Looting ใช่เลย Looting ไม่ได้คราฟมา <laughs> เอ้ยกลับบ้านไปเอา Looting มาก่อนค่ะจะได้ drop item มากขึ้น นี่เลยค่ะ Looting ค่ะอัปเกรด Looting ต้องใช้สีฟ้าค่ะ นี่ไงเกราะทองที่หมิวเอามาจากปราสาทใช่ไหมมีประโยชน์ยังไงหมิวจะเอามาใช้ทำสิ่งนี้เลยค่ะตัดหัว อัปเกรดได้1 ถึง 10ค่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว แน่นอนเขามีอัปเกรดแบบโจมตีสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังด้วยนะเช่นแมงมุมกับ silverfish ค่ะซึ่งไอ้พวกนั้นน่ะ เป็นพวกที่เลือดน้อยอยู่แล้วค่ะก็เลยไม่มีปัญหาอะไรใส่เข้าไปค่ะตัดหัวนิดนึงแล้วก็ looting ขั้นสูงสุดค่ะเรียบร้อยเฮ้ๆนั่นละตัวเอง มา นั่นไงคะ slime เกิดได้มันเลย ตายอย่างไวตายด้วยความไวแสงค่ะ ขอแค่โดนเถอะขอแค่โดนค่ะ ส่วน Enderman ก็ไม่มีปัญหาอะไรเรากัน teleport แล้วเราต้องได้ Ender Pearl ใช่เลย Ender Pearl ค่ะ นี่แหละโอ้ย แค่โดนก็ตายใช่ไหมดีค่ะดีมาก แล้วตรงนี้ค่ะ XP 8 ถังค่ะ8 ถังแล้วนะ <laughs> มิวจะเอามาหลอมค่ะหลอมใช่วางเลยได้ไหมไม่ได้ใส่เข้าไปค่ะ on ใช่แล้วก็อัปเกรดอัปเกรด อัปเกรด speed ค่ะ XP เป็นนอนเอ้ย ใช้ได้นี่แหละค่ะสิ่งที่หมิวต้องการท่อไปท่อไปท่อไปนอกจากท่อไปนั่นเราต้องมีท่อไปส่ง item ค่ะใช่เลยจึ๊บจึ๊บจึ๊บส่ง item ย้อนกลับค่ะ เดี๋ยวนะขอดูก่อน ทำไมเขาส่ง item เป็นอย่างนี้ล่ะ เออ โอ้เกมพัง โอ้ กดอีกรอบไหมคะ ตอนนี้ถอด shader ออกค่ะเพราะไม่รู้ว่าเป็นที่ shader หรือเปล่ากดอีกรอบ โอ้กดได้แล้ว ทิศนี้คือทิศเหนือค่ะทิศเหนือ โอเค ส่งออกทางทิศเหนือค่ะตัวนี่นอนก็จะมาอยู่ในนี้นั่นแหละค่ะโอ้โหเอฟเฟกต์ <laughs> เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ อะไรกันเนี่ย ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ อยู่ดีๆก็ save แล้วก็ดับ แล้วก็เกม crash ค่ะ ในหน้าจอไม่มีอะไรเลย อะไรอ่ะ รีบเข้าไป รีบเข้าไป แล้วถอดเครื่อง EXP ออกค่ะ เขาได้ปุ๊บต้องรีบถอดออกเลย เขาได้ปุ๊บต้องรีบถอดออกเลย เพราะว่าเรารู้เลยว่าปัญหาอยู่ที่เครื่องนั้นแน่นอนค่ะ เพราะเรากดปุ๊บมันพังปั๊บ <laughs> โอ้ย ตอนนี้หมิวเล่นในแบบ Windows Mode ค่ะ เพื่อที่จะโหลดข้อมูลก่อน โอเค โอเค เครื่องนี้ค่ะ เครื่องนี้ ปัญหาคือเครื่องนั้นค่ะ เครื่องปั้นรูป XP เครื่องนี้มีปัญหา ถ้าเรากินแล้วมันจะพังไหมเนี่ย ไม่พัง เครื่องนั้นมีปัญหาค่ะ เครื่องนั้นมีปัญหา เขาบอกว่าการส่งข้อมูลอะไรสักอย่างเกี่ยวกับภายในมอดนี่แหละ ก็กลายเป็นว่ามิวจะปั้น XP เป็นก้อนไม่ได้นั่นเอง แต่นอกจากเครื่องนั้นมิวเห็นมีอีกเครื่องหนึ่งค่ะ เครื่องนี้สามารถที่จะปั้น XP เป็นก้อนได้ แต่ว่าของที่ใช้ craft หน้าตาแปลกมาก <laughs> เรายัง craft ไม่ได้แน่นอนค่ะ การพังภายใน mod เป็นเรื่องปกติค่ะ เจอบ่อย แต่ถ้าพังบ่อยๆก็เลิกเล่นค่ะ <laughs> เจอบ่อยนะ พังบ่อยก็ไม่เล่นค่ะ มาเลยลูก มาเลยลูก ระหว่างนี้ในเมื่อเราไม่สามารถหลอม XP เป็นก้อนได้ใช่ไหมคะ มิวก็เลยใช้รูปแบบนี้ดีกว่า เก็บเป็นของเหลวค่ะ ใช่ มันมีสิ่งนี้ที่มิวไม่เคยใช้มาก่อนเลยนะ Fluid Drawer ค่ะ ไว้เก็บของเหลวเขาบอกว่าเก็บได้32บล็อกค่ะ แต่ว่า มันขึ้นไปครึ่งแล้วค่ะ 19 ถังค่ะ แล้วแบบนี้ได้ไหม ปล่อยได้ ดูด XP เข้าตัวได้ก็ถือว่าโอเคค่ะ แน่นอน การดูด XP เข้าตัวนั้น มันต้องหลายด้าน เราต้องปล่อย XP มาพร้อมๆกันค่ะ ใช่ <laughs> อันนี้ก็จะดีนะ เวลาปล่อย XP ก็ร่ำรวยกันเลยทีเดียวค่ะ หมดละ อย่าบอกนะว่าตั้ง15ถังได้ XP อยู่แค่จึ้งเดียว น่าจะค่ะ น่าจะ โอ้ เฮ้ย กดสอด กดสอด แล้วก็ค้าง กดเรียงไอเทมทีไรจะค้างเลยค่ะ ถือว่าเป็น performance มีปัญหาเลยนะ สภาพเนี้ย แล้วทำไมมีไม้อยู่ในนี้ด้วย เดี๋ยว แล้วทำไมมีเหล็กอะไรมาที่นี่ เพชรได้ด้วย ได้เพชรด้วยเหรอคะ โอ้ถือว่าดีนะเนี่ย ฟาร์มมอนเรา <laughs> ได้หลายอย่างเลยค่ะ กระจกก่อน ปิดให้มืด อ่ะ มอนจะได้เกิดดีๆค่ะ นั่นแหละXP มา XP มา ทีนี้หมิวมีตัวอัปเกรดค่ะหมิวมีตัวอัปเกรด2ตัว ว่าใช้ได้ไหมหมิวคิดว่าใช้ได้ ใส่ไปค่ะ ใส่ต่อ ความจุ 1.5K ค่ะ 1,500 ถัง เอาใส่เข้าไปลูก ไหนดูสิ ถ้าใส่ตัวอัปเกรดตัวเดียวค่ะ 300 ถัง 300 ถัง ใส่ต่อ 1,500 ถังค่ะ ก็เก็บได้นานๆ ยันชาติหน้าแน่นอนค่ะ แต่ไอเทม เยอะจริง <laughs> เยอะไปไหนอะ ต้นนี้ค่ะ ไม้ใหญ่ๆ ต้นใหญ่ๆ ขุดได้ง่ายจำนวนมากเลยค่ะงอบปึ๊บหนู ผมตัดไม่หมด <laughs> ไม้เขาต้นใหญ่จริงจนเราตัดไม่หมดค่ะไม่เป็นไร ไม่ใช่โซนบ้านเรานี่ เรามาฟาร์มไม้แถวๆนี้ค่ะ ไม้เยอะดี ไม้เยอะมาก ว่าไป ก็ตัดด้วยความไวค่ะ คือนี่แหละมันต้องมี unbreaking ค่ะ ไม่งั้นตัดไม่กี่ทีขวานมิวคงพังไปแล้ว อย่าคิดนะว่าเราจะตัดถึงยอดไม่มีทาง <laughs> ต้นไม้เขาให้ไม้เยอะมาก ตอนนี้มิวได้ไม้มาเท่าไหร่กันเนี่ย โอ้โห เยอะเลยค่ะแป๊บเดียว กลับบ้านเราจ้า จืบ <laughs> กลับด้วยความไวมิวจะทำระบบเก็บของค่ะ เพื่อเก็บของที่ drop จาก monster ห้ามล้นเด็ดขาดถ้าล้นเราก็เกมพัง <laughs> อ๋อตอนที่เกมพังค่ะ ตอนที่เกมพังมันมี2 mod ใช่ไหม mod หล่อ XP ค่ะ แล้วก็ท่อไป เขาบอกว่าท่อไป แต่มิวว่าท่อไปนี้น่าจะมีปัญหา เพราะว่า mod หล่อ XP มิวใช้มาหลายครั้งแล้วค่ะ ไม่เคยมีปัญหานะ อาจจะเป็นที่ปัญหาท่อไปอันนี้ค่ะ ก็เป็นไปได้ ดังนั้นเราจะไม่ใช้เขาค่ะ เราจะไม่ใช้เขาแล้วนะ เราจะใช้ไปจาก mod ไปแซดแทน เพราะว่า mod จาก mod ไปแซดนี่ค่ะ เราก็เคยใช้มาเยอะก็ไม่ เคยพังไหม เคยพังตอนประมาณเวอร์ชัน 1.8 ค่ะ น่าจะอย่างนั้น mod ทะเลทรายที่พังด้วยท่อไปหรือเปล่า มิวก็จำไม่ได้เพราะว่านานมากแล้ว แต่มิวก็จะใช้จาก mod นี้ค่ะ เพราะว่าเรามั่นใจว่ามันคงไม่ทำให้เกมเราพังอีกเนาะ มิวมีท่อไปอยู่1กองค่ะ แล้วมิวมี2ตัวนี้ pipe connector มิวคิดว่ามิวรู้วิธีใช้แต่ filter destination นี้แบบ ใช้งานยังไง <laughs> เอาเป็นว่าตรงนี้มิวรู้ค่ะว่า คลิก เราต้องถือไปมือซ้ายแล้วเราก็คลิกบอกตำแหน่ง แล้วมิวก็จะลงไปข้างล่างปึ๊บ ตำแหน่งที่2เรียบร้อย เป็นไง เห็นไหมพอทอนไม่ขวางทางวิ่งเขาก็ไปได้ค่ะ เส้นทางน่าจะสวยงามถูกต้อง ใช่ ถ้าเป็นอย่างนี้เราก็จึ๊บวางเลยไหม วางไปค่ะ เรียบร้อย โอ้โหต้องขอบคุณมดก่อนที่มิวเล่นค่ะ เขาสอนวิธีนี้มา เป็นอะไรที่แบบดีมากค่ะ ดีมาก นี่ดูดไอเทมไป แล้วก็ filter ตัวนี้มิวสงสัยว่ามันคืออะไรเหมือนกันเนี่ย filter ก็ฟิลเตอร์ ต้องมีฟิลเตอร์ไหม ไม่ มันต้องมีแผ่นนี้มาเพื่อฟิลเตอร์ค่ะ ต้องอัปเกรดไปแล้ว อันนี้เอาไว้ทำอะไร เขาบอกว่าคลิกบล็อกเพื่อ ระบุค่ะ แต่มันทำชื่อว่า filter to อ๋ออาจจะแบบพอมีฟิลเตอร์ระบุฟิลเตอร์ทิศทางที่ไปก็ได้นะ แต่ว่าเรายังไม่มีฟิลเตอร์ใช่ไหมคะ โอ้ยเดม โอ้ยล้น โอ้ย โอ้ชีวิตนี่เลยค่ะ <laughs> นี่แหละคือว่าทำไมเราถึงต้องมีตัวเก็บไอเทมที่ดี มากกว่านี้เกมก็พังค่ะ ปึ๊บ อ๋อชีวิต มันเยอะอะ มันเยอะมาก โอ้ทั้งเหล็กทั้งทองทั้งเพชร เยอะเต็มไปหมดค่ะ รีบทำค่ะ รีบทำก่อนที่เกมจะพัง อ๋อไอเทม <laughs> เป็นอย่างนี้ตลอดใช่ไหม เราใส่ไปค่ะ นี่ตัวอัปเกรดไปมาแล้ว ฟิลเตอร์สามารถใช้ได้ค่ะ whitelist เราต้องระบุค่ะ เราต้องระบุโอ้โห เอฟเฟกต์เฮ้ย โชคดีเราไม่เจ็บ อ่ะ เราระบุชิ้นหนึ่งแล้วค่ะ เราไปบนบ้าน รีบไปเลย รีบไปเลย linking to ค่ะ นั่นไง มาแล้วค่ะ พอเราระบุอย่างนี้เขาก็มาไวมาก เดี๋ยวนะ ต้องระบุยังไงนะ อ่ะ linking to ค่ะ ใส่ไป ปกติมันจะเชื่อมกันครั้งเดียวได้หมดเลยนะเนี่ย อ่ะ โอเค ใหญ่ไหม ใหญ่ ลิงก์เรียบร้อยค่ะ ลิงก์เรียบร้อย ได้เวลาส่งแล้ว ก่อนที่เซิร์ฟจะพัง ไม่ใช่เซิร์ฟสิ เราเล่นแบบ single player ใช่ไหมคะ ก่อนที่ single player เรานี้จะพังค่ะ หรือจะใส่ฟิลเตอร์ค่ะ ใส่ฟิลเตอร์ก่อน เราจะได้เห็นไงว่ามันมีไอเทมอะไรบ้าง ใช่ ดูดไปเลยลูก รีบดูดไปเลย รีบเอาออกไปจากสารระบบนี้ นั่นเลยค่ะ โอ้โห redstone มหาศาลค่ะ โอ้โห เยอะมาก โอ้โห <laughs> เป็นไงคะ มันเริ่มไปแล้วใช่ไหมมันเริ่มไปแล้ว เริ่มไปแล้วค่ะ ไอเทมจะได้ไม่ทำให้เกมเราพัง มิวขอเวลาฟิลเตอร์สักครู่หนึ่งค่ะ โอ้ทุกคนคะ มิวรู้แล้วค่ะว่าไม้สวรรณามาจากไหน โอ้ น่าจะ drop จาก silverfish ค่ะ มันน่าจะเป็น signature ประจำ biome นี้ คือเราฆ่า monster ใช่ไหมคะ เราได้ผงเหล็กด้วย แล้วเราก็ได้ไม้สวรรณาแล้วเราก็ได้ก้อนหินค่ะ รู้สึกมากับ silverfish เลยค่ะ เวลาที่ silverfish ตายได้เยอะมาก เอ้ย เราไม่ต้องฟาร์มไม้กันแล้วสิ ก็ว่าอยู่ไม้สวรรณามาจากไหนนี่ค่ะ wood savanna ด้วยนะ น่าจะเป็น signature ของ biome เลยค่ะมิวว่าอย่างนั้น ตอนนี้ไอเทมในกล่องของเราก็เหลือแต่ไอเทมที่ไม่ stack กันละ อาชื่อมาอยู่บนบ้านเราค่ะ โอ้ทรัพยากรไหลมาเทมาเหล็ก300ค่ะ โดยที่ยังไม่ทำอะไรบางทีเราก็ได้เหล็กที่หลอมแล้วค่ะ แต่น้อยมากๆ แต่ก็นะ เฮ้ย ได้เพชรมาตั้ง7เม็ด ยอดเยี่ยมค่ะ emerald ก็เยอะ slime ตอนแรกขาดแคลนตอนนี้เหรอคะ700แล้วนะคะยอดเยี่ยมมากๆเลยเอาล่ะทุกคนคะ part นี้ค่ะ ร่ำรวยกันเลยทีเดียว part หน้าเรามาต่อกันค่ะดูซิว่าจะมีอะไรที่เราต้องจัดการบริหารบ้านภายในของเราบ้างภายในบ้านของเรานี่มันจะต้องมีอะไรเพิ่มขึ้นบ้างค่ะเดี๋ยวเรามาต่อกัน part หน้า part นี้ก็บ๊ายบายค่ะ